สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวเกรียง_Palor มื้อนี้มาเที่ยวแถวระยอง เดี๋ยวสิพามาชมทะเลแถวอ่าวพยูนกันว่าสิเป็นจั่งใด ปกติบ่าวเกรียงมาก็บ่เคยแวะหาดนี้เลย เพราะว่าส่วนมากก็สิไปแถวตลาดบ้านเพ แถวหาดแม่รำพึงที่ว่าขึ้นชื่อของแถวระยอง มื้อนี้ได้มาเที่ยวก็พามาเก็บบรรยากาศตอนแลงๆ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ ติดตามรับชมไปนำกันครับ
แล่น แล่นเลย แล่นเลย แล่นเลย
ก็เห็นเด็กน้อย เห็นน้ำทะเลก็อยากเล่น คิดฮอดตอนสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยก็บ่มีโอกาสได้มาทะเลนำเพิ่นดอก ได้เล่นน้ำคลอง น้ำสระ อยู่นำห้วยนำหนองก็ถือว่ามีความสุขแล้วตอนสมัยเป็นเด็กน้อย พอใหญ่มาได้มาอยู่ใกล้ๆ ทะเลก็แทบสิบ่ได้เล่นเลย เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องทุ่มเทให้กับการทำงานไปเบิด เวลาที่เที่ยว เวลาที่เล่นก็เหลือน้อยลง นานๆ หยุดเทื่อหนึ่งก็ค่อยสิได้มาพักผ่อนรีแลกซ์แบบนี้ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงแลงๆ หน้านี้ก็สิเป็นหน้ามรสุม หน้าฝน คลื่นทะเลก็สิแฮงแหน่ ทะเลแถวนี้ก็สิเป็นตาย้านแหน่ เพราะว่าคลื่นมันแฮง เด็กน้อยก็ถ้าเล่นก็ต้องมีผู้ใหญ่เฝ้าตลอด เพราะว่าคลื่นแถวนี้มันดูดแฮงพร้อม มันมาแฮงแล้วก็ดูดแฮง เรือประมง เรือเล็กเรือน้อยของชาวบ้านก็จอดไว้แล้ว ก็คือออกบ่ได้เลย เพราะว่าคลื่นแถวนี้ก็ค่อนข้างแฮงแหน่จักหน่อยครับ ก็เบิ่งบรรยากาศทะเลรอบๆ ไปนำกันยามแลง พอได้หายเมื่อยจากการทำงานครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบครับ สวัสดีครับ